พี่ครับผมขออนุญาตไม่รับงานนะครับ อ้าวทำไมล่ะคะลูกค้าทางร้านเสียหายเสียเวลานะคะ ถ้าลูกค้าไม่ได้อยากได้จริง ๆ ก็ไม่สมควรที่จะมาสั่งเล่นๆนะคะ แล้วออเดอร์ของลูกค้าก็ ห้า ชิ้นเลย พี่ฟังผมก่อนนะคะ
คือว่าตัวงานมันโอเคมากครับ แต่ว่าพี่เผลอไปลบปานออกจากรูปพ่อผมหรือเปล่าครับ ตรงใบหน้าพ่อผมมันจะมีปานอยู่ครับ
แอดมินตัวดีก็ได้รีบเข้าไปดูแชทแล้วก็ดูรูปถึงกับอ๋อ อ๋อ ขอโทษทีค่ะลูกค้า ช่างนึกว่ารูปเปื้อนอะไรค่ะ ก็เลยแต่งออกมาแล้วก็ลบออกให้ค่ะ ต้องขออภัยลูกค้าจริง ๆ ด้วยนะคะ ที่พูดไม่ดี
<laughs> ไม่เป็นไรครับพี่ผมรบกวนพี่แก้ให้ผมด้วยนะครับ
เพราะเอกลักษณ์ของพ่อผมก็คือรูปปานบนใบหน้านี่แหละค่ะพี่อย่างอื่นผมไม่ติดครับ ได้เลยค่ะลูกค้า ทางร้านจะแก้ไขให้โดยเร่งด่วนนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ ขอโทษอีกครั้งนะคะ ลูกค้า
ไม่เป็นไรครับ แต่ขอด่วนหน่อยนะครับ
โอเคค่ะ เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ที่แอดมินวู่วามนะคะ ไม่ฟังลูกค้าก่อนเลยว่าทำไมลูกค้ามีปัญหาอะไรติดปัญหาอะไร ต้องขอโทษคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ
ถือว่าเรา
เจอลูกค้าที่ใจดีและน่ารักมาก ๆเลยนะคะอืมแอดมินขี้วีนอีกแล้วอ่ะจะไม่ทำอีกแล้วนะคะ